อ่าอ่าให้ให้อาร์ตมีโอกาสได้ทำนิวเคลียร์หน่อยเออสร้างโอกาสไงสร้างโอกาสเราต้องมีเราต้องให้โอกาสคนเสมอโอเคเออใช่ไหมใช่ไหมใช่ คือคือคือเฟรมอ่ะเป็นคนที่ชอบเล่น MOBA มาตั้งแต่ก่อนแล้ว
Welcome to Tom and Jerry Chase.
แล้วก็ไม่ได้เล่น MOBA นานแล้วครับ แล้วด้วยความที่เฟรมอ่ะเคยเล่นโปเกมอนมาแต่เด็กแล้วก็เหมือนว่าเฟรมมันก็เป็นโอกาสดีอะได้ลองอะไรใหม่ๆก็กลายเป็นว่าติดใจซะงั้น
Cat is on top.
ไต่ rank ไปมาโอ้โหอันดับอันดับ top โลกแบบสามร้อยกว่าเลยแบบโอ้โหเฟรมแม่งไปได้ดีกับเกมนี้เหมือนกันนี่หว่าอะไรเงี้ย ก็เลยกลายเป็นว่าช่วงเนี้ยติดติดโปเกมอนแต่จริงๆคือมันสนุกด้วยครับส่วนหนึ่งคือมัน มันเขาเรียกอะไร มันเหมือนของใหม่อ่ะเออมันคือของใหม่มันก็เหมือนสมัยเราเล่น TomAndJerry ช่วงที่เดือนแรกๆครับโอ้มันสนุกมากเลย มีบอร์ดคูเปอร์ทาร่าแล้วจริงเหรอโอ้ชิบหายละ ชิบหายละ บอร์ดจริงไม่จริงเดี๋ยวต้องให้ ไออาร์ตพิสูจน์ <laughs> เฮ้ยแต่ว่าบอทไม่กินยาเออบอทไม่กินยาโอเค
Move out and grab the cheese.
โอเค โอ้ เฮ้ยเสียกอเฮ้ยบอทบอทแล้วล่ะบอทแล้วล่ะไอ้แค่เดินแบบนี้คือบอทแล้วล่ะบอทแล้วจริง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  ใช่ไหมผมว่าบอทวะ <laughs> ใช่ไหมวะใช่ไหมวะ ใช่ไหมวะ เฮ้ย มันมีวิธีพิสูจน์มันมีวิธีพิสูจน์อยู่มีวิธีพิสูจน์อยู่ เฮ้ยผมว่าใช่ ผมว่าบอทแน่ๆอันนี้บอทแน่นอนผมรู้สึกได้เลย <laughs> อันดับแรกเดินผ่านเราอันดับสอง มันต้องตามใครสักคนอ่ะเออมันต้องตามใครสักคน แม้ว่าจะตาบอด แม้ว่าจะตาบอดก็ยังมองเห็น <laughs> กระโดดทุกครั้งที่หนูทำท่าโยน เอ้ย เฮ้ยใช่เลยตีใบด้วยโอ้ไม่มีอะไรชัดกว่านี้อีกแล้ว นี่ไงเก้าอี้หนีบพิฆาตเฮ้ยเกิน ช่วยด้วยเอ้ยสวย โอ้ยคือสวรรค์ยังไวโอ้โหเชื่อมันสวรรค์ด้วยโอ้ยจ้า ไอ้ชาติมันจะฆ่าไปแล้วมันมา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 แล้ว ออกไป โอ้โหยังมาสวรรค์ด้วยโอ้โหเชื่อบอทคูเปอร์น่ากลัวเกินคุณหยางไม่เป็นไรเดี๋ยวเรานั่งสวรรค์เป็นเพื่อนกัน เปรมอยู่นี่เปรมอยู่นี่เปรมอยู่นี่ ไม่เอาเปรมอยู่นี่เปรมอยู่นี่ take cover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 
A web of cheese has been pushed through.
เออ ต่อให้เอ้ย หุย หุยแปลกๆละแปลกๆละไปดีกว่า <laughs> เฮ้ย เฮ้ยเปรมมาช่วยแล้วคุณหยางอัปเปอร์คัตเออไงเป็นไง ของจริงเปรมนะของจริง เออ ไปมาแล้วคุณบูมขอแต่ชีสด้วยครับ เออพี่ใหญ่สภาพล่อแร่ใกล้เตย ขอต่อยสักที ขอต่อยอีกที เฮ้ยว่ะมันเซ็กซี่ว่ะ
Pushed through.
เฮ้ยถ้าเราดันไวเกินไปเดี๋ยวอาร์ตไม่ได้ทำนิวเคลียร์นะทุกคนไปดูนิวเคลียร์อาร์ตกันไหมผมอยากไปดูนิวเคลียร์อาร์ตว่ะ <laughs> ไปดูนิวเคลียร์อาร์ตดีกว่าอาร์ตนิวเคลียร์เอ้ยตาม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 เอ้ยเอ้ยเอ้ย ช่วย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 พี่ช่วยอาร์ตพี่ช่วยพี่ช่วยพี่ช่วย ช่วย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 มันทำช่วยมันทำ เฮ้ยโอ้โหเนี่ยทุกคนทำเพื่อมึงขนาดนี้อาร์ตคิดดูแล้วกันเออคิดดูแล้วกัน นะพี่ซื้อให้พี่ซื้อให้ นะพี่ซื้อให้ คุณหยางคุณหยางเฮ้ยโอเค คุณหยางช่วยงานผมหน่อยดิตรงเนี้ยตรงเนี้ยเฮ้ยไม่ต้องรัดได้นี่หว่าโอเคโอเคโอเคอุ้ยรหัสแม่งแบบมันเปิดได้รหัสตั้งแต่เมื่อไหร่วะเดี๋ยวพี่เปิดให้เดี๋ยวพี่เปิดให้อ่ะเดี๋ยวพี่เปิดให้ อ๋อจบแล้วจบแล้วนิวเคลียร์จบแล้ว อ๋อจบแล้ ว
A mouse has been caught.
อ๋อจบแล้วขึ้นสวรรค์ด้วย โอเครู้เรื่องเลย ไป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  จบดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเฟรมจะขึ้นสวรรค์ละไม่ได้ละรีบดันดีกว่าดัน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 ไอ้ไอ้ คุณปุ้มเฮ้ย
A mouse has been caught.
ไอ้อาร์ตโดนโอ้โหจบแล้วเฟรมเฟรมพี่อยู่นี่พี่อยู่นี่อาร์ตไม่ห่วงพี่อยู่นี่ เฮ้ยจ้า เลิกซะนิวเคลียร์มึงอะนะเลิกเลิกเลยเลิกเลิกเลิกทำนะ ไอ้คือมึงไม่มีดวงทำนิวเคลียร์อาร์ตจริงๆมันผิดที่มึงหรอกมันผิดที่แบบดวงมึงมากกว่า
A mouse has been caught.
นิวเคลียร์สู่ขิตโอ้ทุกคนแม่งช่วยกันอย่างดี เดี๋ยวเฟรมมาช่วยเดี๋ยวเฟรมมาช่วยเดี๋ยวเฟรมมาช่วยปล่อยเลย มันจะไปไหนวะ
A mouse has been caught in a rocket.
เฟรมเองเฟรมเองเฟรมเอง
A mouse has been rescued.
เอ้า <laughs> อยากมีบทบาทอะไรไม่ได้วาร์ปช่วยใครเลยอ่ะ โอ้โอ้ตาบอดจริงปะเนี่ยไอ้เชี่ยตาบอดจริงปะเนี่ยตาบอดจริงปะเนี่ยตาบอดจริงปะเนี่ย โอ้ตาบอดจริงปะเนี่ยโอ้ตาบอดก็เฮียเลย <laughs> เอาอะไรมาบอด เอาเอาอะไรมาบอดโอ้ยอาถาผลไม้มึงก็ไม่กอบมึงไม่ทำอะไรเลย <laughs> เป็นปีศาจทับปีที่แบบ ไร้ประโยชน์สิ้นดี <laughs> โอ้ยคุณบูมคุณบูมกำลังจะหายไปคุณบูมกำลังจะหายไปคุณบูมกินยาหายตัวไปแล้วแล้วคุณบูมก็หายไปแล้ว <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแพ้ตั้งใจเล่นตั้งใจเล่นตั้งใจเล่นเออ มาถึงเวลาเฟรมปิดฉากละ
A mouse has been caught.
พะยาสุดยอดครับผม
A mouse has been caught.
ปล่อยมันตายแล้วกัน <laughs> โอเคนะทูซิโร่ตานี้ตานี้ขอแบบกติกาพิเศษเลยปล่อยอาร์ตห้ามยุ่งกับอาร์ต ถ้าถ้าจะคิดถ้าจะถ้าจะทำอะไรอาร์ตก็คือแบบต้องมัดคนที่สามบนจรวดแล้วอ่ะเออถึงจะสามารถทำอะไรอาร์ตได้โอเคไหมโอเคไหมกติกาพิเศษแบบ special เลย โอเคแมวอยู่ชั้นล่างแมวอยู่ชั้นล่างแมวอยู่นี่แมวอยู่นี่แมวอยู่นี่ คนละขวดเลย <laughs> เอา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 ให้ครบเอาให้ครบเอาให้ครบ <laughs> เอาให้ครบเข้าตีมเข้าตีมยาใส่ตัวสี่ขวด <laughs> เข้าตีม เฮ้ยมันมาไล่เฟรมแล้วโอ้ ดูสิโร่อุ้ยสวยระดับเทพนะ เฮ้ยเฮ้ย ดูสิโร่ไม่มีแววดูสิโร่ดูสิโร่ <laughs> ไปไปโอ้ เฮ้ยเรามีกติกาพิเศษอยู่อ่ะมึงออกห้องกัปตันไปหยิบชีสดันเลยโอเคไหมนะ
Move out.
กติกาพิเศษช่วยกูด้วย อ่านไปกติกาพิเศษกติกาพิเศษ ความหวังเดียวความหวังเดียวของมนุษยชาติ ไล่อาร์ตมันหยิบชีสไม่ได้ด้วยนะประเด็นน่ะ แมวเห็นนะคุณหยางแมวมาครับ เฮ้ยแมวหายตัวอยู่ข้างตูดเฟรมเลยโอ้ my god ใช่ไหมวะ ไอ้ความหวังของมวลมวลมนุษยชาติเสียหายเนี่ยเสียหายเนี่ยไล่ <laughs> ยังเร็วไปทูซิโร่ยังเร็วไป <laughs> ยังเร็วไป ฮะยังเร็วไป เวลสองแล้ววะไอ้เหี้ยดีใจชิบหายเลย หุ้ย โลกไงโลกโลกกลัว <laughs> กลัวกลัว เสียงวาร์ปมาแม่งชกก่อนเลย ไปไปจะทำนิวเคลียร์สูตรไหนไซส์ไหนก็ไปทำไปโอเคนะ เราจะทำโอ้ยตาแดงมันอยู่นานเกินไปปะเนี่ยทูซิโร่ โอ้โห ไอ้เหี้ยตาแดงอยู่นานมาก แย่ละ ผมจะรอดูว่าตอนตายนะนิวเคลียร์จะเดินทางไปถึงไหนนะผมผมแบบคาดหวังกับนิวเคลียร์อาร์ตมากเลยจริงๆเกมเนี้ย ถ้าผมตายก่อนก็ดีเหมือนกัน <laughs> เออเออจริงๆนะถ้าผมตายก่อนก็อาจจะดีเหมือนกัน
A mouse
เราจะได้เป็นแบบเป็นผู้เฝ้ามองไงเออจริงไหมจริงไหม สวัสดีครับ อู้ขอบคุณครับ
A mouse has been tied to a rocket.
ฮยาเสียใจด้วยนะ เรียกว่าจังหวะวาร์ปสวนวาร์ปสวน เฮ้ยอ้าเอ้าสวยฮ่าฮ่า เอ้ยโดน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 
A mouse has been caught.
ฮึบไอ้ เหนือชั้น อันเหนือชั้นบอกเลยเหนือชั้น อ๋อ double jump ก็สวยอะเมื่อกี้
A mouse has been caught.
ฮ่าฮ่า มันวิ่งไวจังวะทูซิโร่เนี่ย ไปไหนแล้ววะโอ้เจอละเจอ ละ
A mouse has been tied to a rocket.
ฮึบ ไอ้ฮึบฮ่าฮ่าสวย ฮึบ เฮ้ยสวยของกูเลเต็ดของกูเลเต็ดโอ้ double jump มา timing โคตร perfect อะบอกเลย
A mouse has been caught.
โอเค ฮึบเป้า หมัด uppercut ว่าไงทูซิโร่ แหม เฮ้ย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 นิวเคลียร์นิวเคลียร์ครับนิวเคลียร์มาแล้วทุกคนนิวเคลียร์มาแล้วปูทางปูทางปูทางให้พี่ใหญ่อาร์ตหน่อยครับปูทางให้พี่ใหญ่อาร์ตหน่อยครับเออลูกพี่อาร์ตลูกพี่อาร์ตปูทางให้ลูกพี่อาร์ตครับอย่าให้แมวทำอะไรลูกพี่อาร์ตได้ครับมาลูกพี่อาร์ตมาแล้วครับลูกพี่อาร์ตโอ้ มันก๊อปทำไมเยอะแยะวะ แล้วมันรู้ไหมว่าอ่ะเราทุกคนวางเดิมพันเลยครับว่ากำแพงจะพังหรือเปล่าครับนะแล้วลองดูรอดูนิวเคลียร์พี่ใหญ่อาร์ตแล้วครับกำแพงพังหรือไม่นะครับ <laughs> กูเหลือเชื่อกูเหลือเชื่อจริงๆกูเหลือเชื่อจริงๆเฮ้ยมาแล้ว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 ปูทางปูทางย้ายแมวมาขวางย้ายแมวมาขวางลงไปเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
A mouse has been caught.
เหนื่อยว่ะฮะมึงทำอะไรของมึงเนี่ยฮะทำอะไรของมึงเนี่ย อะไรของมึงเนี่ย อะไรของมึงเนี่ยนิวเคลียร์อะไรเนี่ย ไม่รู้จะพูดยังไงดีเลยไอ้กูไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดเลย โอ้ย เครียดเหลือเกิน ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะอย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะโอเคนะแล้วเจอกันนะครับผมบ๊ายบายครับ